ได้อัปเดตกันมานานหลายเดือนนะครับสำหรับการก่อสร้างบ้านแล้วก็สตูดิโอของผม วันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปด้วยกันครับ มาลูก เข้าไปดูบ้านกันแล้ว วิ่งเล่นกันสนุกเชียว โก้มา มาลูกมา มานี่มา ระวังระวังกระโปง อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ซึ่งเราจะมีบันไดขึ้นไปชั้น2บันไดขึ้นไปชั้น2เนี่ยจะเป็นโถงกว้างเป็นสตูดิโอเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน แต่ด้านล่างที่เห็นอยู่ที่กั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือน shop อเนกประสงค์ ซึ่งเราก็กำลังคิดว่ามันจะเป็น space สำหรับทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยครับ ไม่แน่นะ อาจจะมี shop สำหรับจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับสุนัขหรือว่าของตกแต่งบ้าน แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่าอาจจะมีบางช่วงนะครับที่จะจัดเป็นกิจกรรมให้หลาย ๆ คนได้มาร่วมสนุก และก็ได้มาพบปะกับบรรดาโคโค่และผองเพื่อนกันด้วย เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่ครับ โถงแรกนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น double volume มันก็จะเป็นโถงสำหรับเหมือนกับส่วนต้อนรับ นะครับ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้น2ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เราอาจจะจัดเป็น shop แต่จะเป็น shop อะไรเราอุบไว้ก่อนดีกว่าไว้ให้ตามดูกันเรื่อยๆ อยากไปดูด้านในก่อนไหมครับไป ครับ อันนี้ก็จะเป็นโถงที่ เราสร้างไว้สำหรับที่จะอยู่ร่วมกันกับบรรดาโคโค่และผองเพื่อน นี่เป็นที่อยู่ของเขาเลยครับ ก็จะมีโซนที่เราจะ ให้เขาได้พักผ่อนเตรียมอาหารสำหรับเขาคือเป็นสัดส่วนเลยจะ grooming จะอะไรก็ว่าไป แล้วตรงนี้เป็นประตูที่จะปล่อยเขาออกไปวิ่งนะครับ ซึ่งเช้าๆเขาอาจจะออกไปขับถ่ายตามปกติ หรือว่าไปอาบแดดบ้างก็ได้นั่นไง ไปทดลองใช้พื้นที่แล้วนะโกโก้ แล้วก็มาทางด้านนี้มันเชื่อมต่อกันครับ คือตรงนี้มันจะเป็นโถงทางเข้าบ้าน ซึ่งเป็นส่วนที่เป็น private ไม่เกี่ยวกันกับโซนที่จะสามารถใช้รับแขกหรือว่าอย่างที่บอกมีเวิร์กช็อปหรือว่ามี shop นะครับ มาดูในบ้านส่วนตัวครับ ตรงนี้เริ่มมาเป็นโถงส่วนตัวซึ่งเชื่อมต่อกับส่วนของน้องหมาของผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เหมือนกับเป็นสตูดิโอนะครับ ก็จะมีหมดที่นอนทานอาหารทำงานดูทีวี ทุกอย่างอยู่ในนี้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้ แล้วก็เวลานอนเนี่ยก็ปล่อยให้เขาออกไปอยู่ในโซนของเขานะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมี space สำหรับเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องเก็บของห้องแต่งตัวประมาณนั้น นะครับผม อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ผมอยากจะไปโชว์ส่วนด้านบนครับที่จะเป็น สตูดิโอสำหรับเวิร์กช็อปและก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไปดูกันไหมครับ โคลูกโค นะครับช่าง ขออนุญาต มา เอาเดินระวังลูก เอาละครับ ข้างบนนี่เป็นโถงกว้างเลยโคระวัง โคมันไม่กลัวความสูง แต่ผมกลัวความสูง ไม่มีเสานะครับเราใช้ คานแล้วก็ถักเหล็กรับน้ำหนักของหลังคาเอาไว้ มันก็จะทำให้เรามีสเปซในการทำงานเนี่ยได้เต็มที่ ผมว่าสตูดิโอเนี้ยผมสามารถทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับงาน art หรือว่าจะเป็นงานแสดงหรือเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์ได้อย่างเต็มที่เลย และอาจจะมีกิจกรรมออกร้านหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ โค้สำรวจอีกแล้ว เป็นไงลูก โซนนี้เป็นห้องน้ำ โซนนี้เป็นห้องน้ำส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเตรียม มีเคาน์เตอร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับเตรียมเผื่อว่าเวลาใครมาทำกิจกรรมก็จะได้มี snack มีอะไรรับประทานนะครับ นี่ก็คือโปรเจกต์ของเรา รอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆเลย แล้วมาพบกันใน Home Styler นะครับ ภาณุเดช Home Styler ครับ